สวัสดีคุณผู้ชมครับคมชัดลึกสปอร์ตคืนวันศุกร์นะครับถือว่าเป็นวันที่เรามาติดตามความเคลื่อนไหวของฟุตบอล
ครับ
ที่จะมีขึ้นในสุดสัปดาห์นี้ครับผมดุลพลทองสุขชวีและคุณจิตติภูมิไคยฤทธิ์จากโต๊ะข่าวกีฬาหนังสือพิมพ์คมชัดลึกมาพบกันเช่นเคยครับแล้วก็พูดถึงในเกมที่จะมีขึ้นในวันพรุ่งนี้ทางฟุตบอลทีมชาติไทย
ครับ
จะแข่งขันในซูซูกิคัพฟุตบอลอาเซียนนะฮะเป็นนัดแรกที่จะเปิดสนามที่ราชมังคลากีฬาสถาน รวมทั้งความเคลื่อนไหวของพรีเมียร์ลีกอังกฤษก็มีความเข้มข้นนะ เรียกว่าตอนนี้ก็พลาดไม่ได้เลยนะครับทีมหัวตารางอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ตอนนี้เป็นรองจ่าฝูงนะครับ
ครับ ครับ
ก็มีโอกาสที่จะเตะก่อน
ครับก็มีโอกาสที่จะแซงกลับขึ้นมานำก่อน
ครับ เดี๋ยวเรามาดูในรายละเอียดนะครับในช่วงนี้เริ่มต้นกันที่สกอร์บอร์ดก่อนครับ เริ่มกันที่ฟุตบอลยูโรปาลีกรอบแบ่งกลุ่มนัดรองสุดท้ายนะฮะ ลิเวอร์พูลเสมอกับยังบอย2-2 คู่นี้ก็สลับกันยิงครับลิเวอร์พูลยิงนำก่อนจากจอนโจเชลวี่นาที 33 ยังบอยมาตีเสมอเป็น 1-1 จากราอูโบบาดิยานาที 52 แล้วก็หงแดงเนี่ยขยับนำ 2-1 จากโจโคนาที 72 นะครับ แล้วก็ยังบอยมาตีเสมอ 2-2 จากเอลซาสเวโรติชนาที 88 ครับแบ่งแต้มกันไปฮะคู่นี้ ทำให้กลุ่ม A อันชี่ที่เพิ่งชนะอูดิเนเซ่ 2-0 ในคืนเดียวกันเนี่ยมี 10 แต้ม เข้ารอบไปแล้วนะฮะตอนนี้
ครับ
ก็ถือว่าเป็นรอบ 3-2 ทีมสุดท้ายเนี่ยถือว่าแน่นอนแล้วสำหรับอันชี่ส่วนลิเวอร์พูลกับยังบอยก็มี 7 แต้มเท่ากัน ต้องไปลุ้นกันต่อในนัดสุดท้ายครับ อูดิเนเซ่มี 4 แต้ม
ครับอูดิเนเซ่ก็ ตกรอบแล้วนะครับส่วนลิเวอร์พูลกับยังบอยเนี่ย มี7แต้มเท่ากันเมื่อคืนเนี่ยถ้าลิเวอร์พูลชนะนี่ก็คือ น่าจะจบไปแล้วครับ
ครับ
ก็ลิเวอร์พูลก็จะมีเป็น9แต้มนะครับขณะที่ยังบอยมี6แต้มแล้วก็นัดสุดท้ายเนี่ยยังบอยเล่นยังไงก็ไม่สามารถดีกว่าลิเวอร์พูลได้นะครับเพราะว่า head to head นั้นเป็นรองแต่อย่างนี้เนี่ยก็ได้วัดกันแหละครับในนัดสุดท้ายลิเวอร์พูลต้องไปเยือนอูดิเนเซ่ด้วยนะครับต้องดูว่าอูดิเนเซ่เนี่ยเอาจริงหรือเปล่านะครับ
ครับแหมหงแดงก็มาแกว่งนะฮะในรายการนี้เพราะว่าเล่นมาดีๆตอนแรกก็นำอยู่แล้วนะฮะตอนนี้ก็ต้องมาลุ้นในนัดสุดท้ายเลย
ครับ
มาดูกันที่รายการ AIAU Championship ครั้งที่ 7 ครับเป็นฟุตบอลในบ้านเราระดับมหาวิทยาลัยนะครับที่สนามมหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพ ทีมนอร์ทกรุงเทพเจ้าบ้านครับเสมอกับม.รังสิต1-1 รังสิตเนี่ยยิงนำก่อนจากอันนันต์บัวแสงนาที 45 นอร์ทกรุงเทพมาไล่ตีเสมอ 1-1 จากสลาวุธอินแป้นนาที 57 ครับแล้วก็สลาวุธก็คว้า Man of the Match ไปครอง ส่วนอีกคู่นะครับมหาวิทยาลัย มหิดลครับเอาชนะหอการค้าไทยไป2-1ครับ มี2คู่นะครับสำหรับการแข่งขันในวันนี้ ในรายการ AIA U Championship ครั้งที่ 7 ครับในช่วงนี้เราไปกันที่เมาส์กีฬารอบทิศเลยครับ อย่างที่เรียนให้ทราบครับการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ในค่ำคืนวันพรุ่งนี้นะฮะคู่ที่เรียกว่าน่าสนใจจริงๆก็คือปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรองจ่าฝูงแข่งมาแล้ว 12 นัดมี 27 แต้มครับจะเปิดโอลด์แทรฟฟอร์ดรับการมาเยือนของฐานเสือราชินีควีนส์ปาร์คเรนเจอร์สทีมอันดับสุดท้ายที่เรียกได้ว่า 14 นัดนี่มี 4 แต้มไม่ชนะใครเลยนะ
ครับแล้วก็ เมื่อหัวค่ำที่ผ่านมานะครับก็มีการเปลี่ยนแปลงแล้วด้วยนะครับมาร์คฮิวจ์ครับผู้จัดการทีมเนี่ย
ครับ
จริงๆแล้วเขาน่าจะปลดกันหลังจากแพ้นะครับแต่นี่กำลังจะเตะนัดใหม่แต่กลับกลายเป็นว่าเพิ่งปลดเอาวันนี้ครับ 24 ชั่วโมงก่อนเตะเท่านั้นนะครับ
ครับ
มาร์คฮิวจ์เนี่ยถูกปลดออกจากตำแหน่งไปเรียบร้อยแล้วนะครับเกมในวันพรุ่งนี้เนี่ยจะเป็นมาร์คโบเว่นแล้วก็เอ็ดดี้นัสวิสกี้นะครับที่จะเป็นคู่หูที่ทำทีมแทนไปก่อนแต่กุนซือตัวจริงเนี่ยเขาว่ากันว่าจะเป็นแฮร์รี่เรดแนปนะครับตอนนี้มีการเจรจากันอยู่ที่ลอฟตัสโรดนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็คิดว่าถ้าไม่มีปัญหาอะไรโทนี่เฟอร์นันเดสน่าจะตกลงกับเรดแนปได้แต่ยังไงก็ไม่ได้คุมทีมนัดนี้แน่นอนครับเพราะว่าไม่ทันจริงๆ
คงคิดว่าคงไม่มีประโยชน์อะไรมั้งนะฮะเพราะว่าจะปลดตอนไหน
ครับ
ก็คงสู้แมนยูไม่ได้หรือเปล่า
ครับก็เกมนี้ครับแมนยูค่อนข้างพร้อมทีเดียวนะครับเวนรูนี่ที่มีอาการป่วยไป
แหม
ก่อนหน้านี้นะครับสัปดาห์ที่แล้วไม่ได้ลงแล้วก็เมื่อกลางสัปดาห์ก็ไม่ได้เล่นแชมเปี้ยนส์ลีกด้วยนะครับ
ครับ
เกมนี้ผ่านการทดสอบความฟิตนะครับจะกลับมาลงเล่นได้ครับ ก็จะยืนเป็นหัวหอกคู่กับโรวินฟานเพอร์ซี่ที่ได้พักเมื่อกลางสัปดาห์เช่นเดียวกันส่วนตัวเจ็บนะครับเนวันยาวีดิชจอห์นนี่อีแวนนานี่แล้วก็ชิจิคางาวะเนี่ยยังกลับมาไม่ได้ทั้งหมดนะครับ
ครับ
แต่เมื่อกลางสัปดาห์เองก็มีการพักผู้เล่นหลักๆไปแล้วหลายคนแล้วครับ อย่างตัวเก่าๆอย่างพวกพอสโกริโอฟูดินานเนี่ยก็น่าจะกลับมาเป็นตัวจริงได้ครับ
ครับรู้สึกว่าแมนยูนี่ก็ไม่แพ้ในโอลด์แทรฟฟอร์ด ต่อควีนส์ปาร์คเรนเจอร์มา 20 ปีแล้ว
ครับก็
ฮะ
นานครับแต่ว่าก็ต้องนับตรงที่ว่า Queen's Park นั้นไม่ได้อยู่ลีกสูงสุดของอังกฤษด้วยนะครับก็เพิ่งจะเลื่อนชั้นกลับขึ้นมา
ครับคู่นี้เตะกันในเวลา 4 ทุ่มนะครับบ้านเราก็ตามเชียร์กันได้เลยครับส่วน
ถ้าแมนยูไนเต็ดชนะนี่ก็จ่าฝูงทันทีนะครับว่าตอนนี้ตามแมนซิตี้อยู่1แต้มนะครับ
ฮะ ครับเพราะว่าอีกคู่หนึ่งจะไปเตะวันอาทิตย์นะฮะ
ครับ
ส่วนคู่อื่นนะครับในวันเดียวกันนะฮะ เวลา 19:15 น.ซันเดอร์แลนด์พบกับเวสต์บรอมวิชนะครับ คู่ 4 ทุ่มครับเอเวอร์ตันพบนอริชสโต๊กพบฟูลแลมวีแกนพบเรดดิ้งนะครับแล้วก็คู่เที่ยงคืนครึ่งแอสตันวิลล่าพบอาร์เซนอลครับ เรามาดูคู่วันอาทิตย์กันบ้างครับ ก็ถือว่าเป็นบิ๊กแมตช์เลยนะครับสิงโตน้ำมันครามเชลซีทีมอันดับ3ที่ตอนนี้มี24แต้มก็จะเปิดสแตมฟอร์ดบริดจ์ ทำศึกกับเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ทีมจ่าฝูงแต่กันในเวลา5ทุ่มครับคู่นี้
ครับก็ เชลซีก็เปลี่ยนแปลงเช่นกันนะครับอย่างที่เห็นในภาพครับราฟาเอล เบอร์นิเดสนะครับกลับเข้ามาคุมทีมในอังกฤษอีกแล้วนะครับก็เซ็นสัญญากันไป7 เดือนเท่านั้นนะครับ
ครับ
เหมือนกับว่าจะให้มาชั่วคราวเพื่อมาปลุกปั้นเฟอร์นันโด ตอเรสใหม่หรือเปล่าไม่ทราบเหมือนกันนะครับ ก็เกมนี้แน่นอนแหละครับคนรู้ใจกันดีครับเบเนเตสก็จะส่งตอเรสกลับมาเป็นตัวจริงอีกครั้งนะครับหลังจากที่เมื่อกลางสัปดาห์เนี่ยถูกโรเบโต
ครับ
ดิมาเตโอนั้น drop ไป ปัญหาของทีมก็ยังอยู่ที่แนวรับแหละครับจอห์นเทอร์รี่นั้นยังกลับมาเล่นไม่ได้นะครับแดนกลางแฟรงค์แลมพาร์ดก็ยังไม่กลับมาเช่นเดียวกันตัวผู้เล่นเนี่ยก็น่าจะเป็นตัวผู้เล่นเดิมๆที่ ดิมาเตโอเนี่ยมีอยู่ในมือในช่วงหลังมาเนี่ยนะครับก็คือจะไม่มีทั้งเทอร์รี่แล้วก็แลมพาร์ดอยู่แล้วแต่เรื่องระบบการเล่นเนี่ยต้องดูว่าราฟาจะมีการปรับหรือเปล่าจะให้ตอเรสยืนเป็นกองหน้าคนเดียวแล้วก็โดดเดี่ยวเหมือนเดิมหรือว่าจะหาคู่ขาให้นะครับ
ครับ
ก็คงจะไม่เล่นแบบ 4-4-4-2 ก็จะเป็น 4-2-3-1 นะครับ
ครับ
ฝั่งแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ อกหักจากยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกไปแล้วนะครับปัญหานั้นก็มีน้อยครับไมก้าริชาร์ดเนี่ยถึงจะเจ็บอยู่แต่ว่าตัวผู้เล่นอื่นๆเนี่ยที่พอทดแทนกันได้เนี่ยกลับมากันหมดแล้วนะครับเจมิลเนอร์นี่ก็ น่าจะฟิตกลับมาช่วยทีมได้อีกคนครับแดนหน้าเนี่ยคาร์ลอสเซเบสกับ เซกิโอ อาเกโรจะเป็นตัวยืนไว้ก่อนนะครับ ก็ต้องดูอาการบาดเจ็บที่หลังของมาริโอบาโลเตลลี่อีกทีหนึ่งครับขณะที่เอดินเชโก้นั้นเนี่ย ก็น่าจะต้องนั่งเป็นตัวสำรองนะครับเพราะว่าเมื่อลงตัวสำรองทีไรเนี่ยเล่นได้ดีแล้วก็มักจะยิงประตูได้ครับ
ครับก็แมนซิตี้ก็เป็นงาน หนักเหมือนกันนะครับที่จะต้องคว้าแต้ม3แต้ม
ถ้าเกิดว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชนะไปก่อนนี่ก็เป็นการกดดันเหมือนกันนะครับ
ครับ
แล้วก็บอลเปลี่ยนโค้ชด้วยครับต้องไปเยือนสแตมฟอร์ดบริดจ์เนี่ยก็ถือว่าหนักครับ
แหมคู่นี้เดายากนะฮะก็ใครเล่นอะไรเนี่ยก็ต้องระวังให้ดีนะครับ คู่อื่นครับในเวลา 2 ทุ่มครึ่งนะครับลิเวอร์พูลพบกับสวอนซีแล้วก็เวลา 4 ทุ่มเซาท์แฮมป์ตันพบนิวคาสเซิลเวลา 5 ทุ่มสเปอร์พบเวสต์แฮมครับเป็นเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่น่าติดตามทีเดียวครับในสุดสัปดาห์นี้ทั้งวันเสาร์และวันอาทิตย์ช่วงนี้เราไปกันที่ข่าวคราวของหมัดมวยครับก็มีคู่มวยที่น่าติดตามเหมือนกันครับโดยในวันนี้ครับมีการแถลงข่าวพลตรีสุรไกรจตุมาศ เจ้ากรมสวัสดิการทหารบกในฐานะนายสนามมวยเวทีลุมพินีครับ ก็เป็นประธานร่วมกับดร.พงศ์วิเศษไพฑูรย์บอสใหญ่ของบริษัทเครือเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัด จัดศึก WBC CP Fresh Mart เขย่าบัลลังก์โลก จะมีขึ้นที่กรมทหารราบที่ 11 รักษาพระองค์บางเขน วันจันทร์ที่ 3 ธันวาคมนี้ครับเวลา 14 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาครับ คู่เอกครับ วันเฮงไก่ย่าง 5 ดาวยิมป้องกันแชมป์สตรอเวทสภามวยโลกอินเตอร์ครั้งที่ 10 พบกับอีวานโซเรโนผู้ท้าชิงชาวฟิลิปปินส์นะครับ แล้วก็สองคมซีพีเฟรชมาร์ทชิงแชมป์ว่างเยาวชนสภามวยโลก หรือ WBC Youth นี่แหละฮะในรุ่นแบนตัมเวทพบกับโบนิสเพอร์บ้า คู่ชิงชาวอินโดนีเซียครับมา
ครับก็เป็นการชก ถือว่าทำอันดับโลกของนักชกดาวรุ่งนะครับรุ่นนี้นี่ก็เป็นรุ่นใหม่แล้วนะครับของค่ายเพชรยินดีหลังจากที่ล่าสุดเนี่ยทั้งพงศักดิ์เล็กแล้วก็คมพยัคฆ์เนี่ยไปเสียแชมป์นะครับก็จะใช้รุ่นนี้แหละครับปลุกปั้นขึ้นมาเสี่ยเนานะครับบอกว่าน่าจะมีดาวรุ่งเนี่ยได้ชิงแชมป์โลกกันอีก4คนเลยทีเดียวครับ
ครับ ครับเสียเนาก็ไม่ท้อไม่ถอยแล้วครับนะฮะเสียไป2คนนี่จะสร้างปั้นขึ้นมาใหม่4คนนะฮะก็เป็นมวยสร้าง
ครับ ครับ
ครับไม่ใช่สร้างหนี้สร้างสินนะครับ
ครับ
ก็ต้องติดตามว่าจะกระชากเข็มขัดแชมป์โลกมาได้หรือเปล่านะครับเอาละครับช่วงสุดท้ายนี้เป็นสปอร์ตวาไรตี้ครับ วันพรุ่งนี้ครับก็เปิดฉากแล้วนะครับสำหรับฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติอาเซียนหรือ AFF Suzuki Cup 2012 นัดเปิดสนามที่ราชมังคลากีฬาสถานคู่แรกเวลา 17:30 น.เวียดนามพบพม่าครับที่ผ่านเข้ารอบคัดเลือกมาส่วนคู่ที่ 2 ในเวลา 20:20 น.ครับไทยพบฟิลิปปินส์ แฟนๆบอลก็เตรียมไปชมกันได้เลยครับเพราะว่าล่าสุดเนี่ยก็ทีมชาติไทยตัดนักเตะเหลือ 22 คนสุดท้ายเรียบร้อยแล้วนะครับ ผู้รักษาประตูก็มีสินทวีชัยหทัยรัตนกุลกับกวินธรรมสัจจานันท์นะครับกองหน้าครับธีรศิลป์แดงดาก็หายเจ็บแน่นอนแล้วนะครับจะลงเล่นได้
ครับ
กิรติเขียวสมบัติชนาทิพย์สงกระสินแล้วก็พิภพอ่อนโมนี่ติดโผมาด้วย
ครับพิภพอ่อนโมนี่ก็ฟิตกลับมาได้นะครับตอนแรกมีการบาดเจ็บเหมือนกับว่าจะไม่ทันแต่จริงๆแล้วเนี่ยมีโอกาสลงสนามเลยทีเดียวครับ
ครับ วินฟรีดเชเฟอร์ก็เตรียมทีมมา3สัปดาห์นะครับที่สมาคมให้มานะฮะเวลาที่จัดมาได้เนี่ยก็เต็มที่แล้วล่ะ
ครับ ครับ
นะฮะเพราะอุ่นเครื่องมา3นัดก็ชนะทั้งหมดถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ทีมที่แข็งแกร่งอะไรนะปูตานกับบังคลาเทศชนะมา
ครับ
5-0 นะครับ
ครับ
แล้วก็มาเลเซียทีมที่ไม่ได้มาชุดใหญ่ก็ชนะมา 2-0 นะฮะ
ครับ
ตอนนี้พบกับฟิลิปปินส์ฟิลิปปินส์ก็รู้สึกว่าจะเป็นทีมที่ตอนนี้เขาไม่แข็งแกร่งเท่าไหร่
ครับเพราะว่า รายการนี้เนี่ยไม่ใช่รายการที่บรรดาสโมสรจะต้องปล่อยนักเตะมาเล่นนะครับนักเตะของฟิลิปปินส์ที่เล่นอยู่ต่างแดนเนี่ยโดยเฉพาะพวกที่เล่นอยู่ในอังกฤษเนี่ยเขาไม่ถูกปล่อยตัวมาก็ทำให้ฟิลิปปินส์เนี่ย
ครับ
ทีมนี้ชุดนี้ค่อนข้างอ่อนนะครับโอกาสที่เราจะเก็บ3แต้มเนี่ยมีสูงทีเดียวครับ
ครับระบบที่เราจะใช้ก็คาดว่าจะเป็น 4-5-1 นะครับอย่างที่เรียนทราบคือกองหน้าเป็นเจ้ามุ้ยธีรศิลป์แดงดา
ครับ
ที่จะเป็นตัวเป้านะครับ ก็พรุ่งนี้ครับไปชมกันได้เลยครับผมอยากจะให้ดูบัตรเข้าชมนิดนึงนะฮะ ก็นี่ครับบัตรที่เห็นนี้ครับพรุ่งนี้ทีมชาติไทยใส่เสื้อสีแดง
ครับ
จะลงสนามนะครับบัตรนี้ก็ราคา100 200 300และ500 บาทนะครับถ้าไปซื้อที่สนามก็ราคานี้แต่ถ้าเกิดว่า ซื้อทาง เว็บไซต์ไทยทิเก็ต เมเจอร์นะครับ ก็จะบวกไป 20 บาท
ครับ
นะครับใครเป็นแฟนบอลชาวไทยทีมชาติไทยก็ไปชมกันได้
แต่บัตรยังเหลืออยู่เยอะนะครับก็คงจะไปหากันได้ที่หน้าสนามครับเขาคงจะไม่
ครับ
เรียกได้ว่าไม่ขาดแคลนเท่าไหร่เพราะว่าสนามราชมังคลาเองก็ใหญ่พอสมควรครับ
ครับรายการนี้ทีมชาติไทยก็หวังแชมป์นะก็ไปเชียร์กันได้ครับเวลาหมดแล้วครับเราสองคนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ